แต่ว่า1 เดือนแรกนี่เน้นๆเลยนะพี่ส้มต้องดูแลมันเสี่ยงต่อการล้มถ้าสมมติว่าเราประสบอุบัติเหตุหรือว่า
อืมเด็กอืม
กระแทกจมูกใช่ครับใช่ต้องระมัดระวังนะในเดือนแรก1 เดือนแรกไปได้มันก็จะเบาลงละพ้นช่วง3 เดือนไปได้นี่สบายแล้วแต่ว่าระยะยาวมันดีกว่าการใช้ซิลิโคนเสริมจมูกแน่นอนครับ ประมาณนี้
ต้องระวังเด็กน้อย
ใช่ใช่ครับ
พี่ส้มเจ้า มาจากจังหวัดแพร่เจ้า มาแก้จมูกเจ้า เทคนิค open เจ้า ปัญหาปลายจมูกบางเจ้า แล้วก็มันงุ้มลงมา อยากจะเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นนะเจ้า ให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้นเนาะ
นี่ อยากจะแก้ทรงให้มันหน้าดูหวานขึ้น
เจ้า
แล้วก็แก้ปัญหาบางอีกอะ
เจ้า ปลายจมูกบางเจ้า
ดูเยอะเลยก็
ดูเยอะเจ้า ดูบ่อย <laughs> ก็จะมี TikTok ของ
TikTok ตัว
เจ้า โอ้ คุณหมอให้ข้อมูลละเอียดมากเลยเจ้า ดีมากเลย เพราะว่าเราไปที่อื่นอ่ะ เปิ้นก็บ่ได้อธิบายให้ชัดเจนขนาดนี้ เราบ่ได้เข้าใจถึงขั้นตอนอะหยังที่ว่าเปิ้นจะทำให้เราเนาะ ก็คือว่าเปิ้นลงละเอียดมาก เราก็เข้าใจเนาะเจ้าว่าการทำมามันจะทำให้เราได้ผลลัพธ์แบบนี้แบบนี้ หรือว่ามันจะบ่ได้ ทำความเข้าใจให้เรารู้ว่ามัน อันนี้มันได้นะ อันนี้มันบ่ได้นะอย่างเงี้ยเจ้า ก็คือบอกตรงๆไปเลยว่า ตรงนี้ทำได้นะ ตรงนี้ทำบ่ได้นะ ก็คือชัดเจนนะเจ้า ดีมากเจ้า
ก็ เขาสงสัยตรงไหนก็ถามเลยมันก็
ถามเลยเจ้า
ผลลัพธ์ระยะสั้นและก็ระยะยาวแต่มันก็
เจ้า เปิ้นบอกหมดเลยเจ้า บ่มีกัก
แปลว่าเราสามารถเข้าใจได้ตัวคนเดียวได้เลยมันก็
เจ้า เข้าใจเจ้า ก็คือเปิ้นอธิบายได้ละเอียดมาก
เรื่องเทคนิคนี้พี่ส้มเลือกเองก่อน
เลือกเองเจ้า คือตั้งใจมาจากบ้านละว่าจะทำเทคนิคนี้
อ่า
ก็คือบ่ได้คิดอย่างเยอะเลย เจ้า คุณหมอออกแบบให้เห็นเลยเจ้า โอ้ เป็นชั่วโมงแล้วเจ้า
เป็นชั่วโมงเลย
น่าจะกว่าตัว เพราะว่าคุณหมอให้รายละเอียดแบบละเอียดมากเจ้า ให้มัน
บ่ได้สูงมาก
เจ้า ก็ขอให้มันเข้ากับหน้าเฮาอย่างเงี้ย
รับกับโครงหน้าเนาะ
เจ้า
คนละอย่างเลย
เอ้ยจมูกเด้ง
<laughs> น่าจะสวย
ใช่ ยุบบวมแล้วสวยเลยครับ
อืม ค่ะมันเดิมอันนั้นมันใหญ่เนาะ
ใช่ดูซิลิโคนนะมันมีปัญหาตรงปลายจมูกของพี่ส้มก็คือ กระดูกมันเล็กนะคือซิลิโคนมันก็ต้องกดไง
ใช่
เนี่ยพอมันกดลงแล้วตรงนี้ก็จะโก่งเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่
โก่งนี่ก็ อันนี้อยู่ไปยาวๆมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับ
ระวังอย่างเดียว
ใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยครับพี่ส้ม
สวยอ่ะ
เดี๋ยวรอปากยุบบวม ตอนแรกกลัวไหมกลัว
กลัวเหมือนกันถ้ากลัวจะเจ็บเหมือนเดิมก่อนนะ
เชื่อแล้วใช่ไหมไม่เจ็บ
มันละเอียดมาก
อ่ะ ใช่ครับ
อ๋อหน้าดูเปลี่ยนไปเลยเจ้า
หน้าเปลี่ยนเลยเนาะ
เจ้า
ทรงเหมือนที่เคยได้เลยก่อน
เจ้าทรงเหมือนที่ใครได้เลยดูดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ
หน้ากับ หน้าหวานหน้าอ่อนขึ้นเลยเนาะ
เจ้า
เหมือนที่ออกแบบเลยก็พี่ส้ม
เหมือนเจ้าเหมือน
เหมือนทำครั้งก่อนๆนี่มันเจ็บขนาดเลยกะ
แม่นเจ้าข้างก่อนนะเจ็บขนาดข้างนี้คือ บ่เจ็บเจ้า ก็คือคุณหมอค่อยๆฉีดทีละจุดไปเนาะ ก็บ่เจ็บเจ้า
เข็ดกะ มันหลาบกะ
มันลาบอะก็ผ่านมาเกือบ10 ปีอะเจ้า เพราะว่าคิดว่ามันจะเจ็บเหมือนครั้งก่อน ก็เลยยังบ่ตัดสินใจที่จะทำใหม่เนาะ
อ่าฮะ
กลัวจะเจ็บอีกนะฉีดยาชาครั้งก่อนมันเจ็บ บอกบ่ถูกก็เหมือนใจจะขาดอะมันเจ็บยังเมินแหละ
แต่พอมาเจอหมอเบสเป็นไงพ้องตามรีวิวก็
ตามรีวิวเจ้าบ่เจ็บเหมือนเปิ้นว่านั่นน่ะมดกัดอีเนาะ <laughs> บ่เจ็บเจ้า ถ้า10ก็คือ1ละเจ้าบ่เจ็บคือจะเจ็บตอนที่ลงเข็มที่แรก
จิ๊ดจิ๊ดกะ
นะ
มันเป็นจะได้ครับ
เจ้า ก็คือมันจี๊ดจี๊ดเดียวอะเจ้า
จิ๊ดเดียวทนได้สบาย
ทนได้เจ้าบ่ถึงขั้นว่าทนบ่ได้คือทนได้บ่เจ็บ
เหมือนที่เขาว่าก็เหมือนเจาะหูเหมือนมดกัดได้เหมือนก็
เออเจ้า
ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยบ่เจ็บเจ้า
ระดับเจ็บประมาณ1 เต็ม 10อีกอะ
เจ้า
ทำหลังหูเหรอ
หลังหูก็บ่เจ็บนะเจ้าบ่เจ็บเลย
บ่เจ็บเลย
เจ้า
หลังหูก็เหมือนกันเลยฉีดได้ทำกันเลย
เจ้าบ่เจ็บเลยนะก็นึกว่ามันเป็นกระดูกอ่อนข้างหลังก็จะเจ็บ บ่เจ็บ <laughs> เจ้าบ่เจ็บเลย
บ่เจ็บเลย ฉีดยาชาจมูกก็บ่เจ็บ
บ่เจ็บ
ทำหลังหูก็บ่เจ็บ
บ่เจ็บเจ้า
แล้วเราเห็นครั้งแรกเป็นไงพ้องครับ
ก็คือว่าเปลี่ยนไปมากเลย ดูดีอะเจ้า
เป็น ดูดีเลย
เออดูดีชอบชอบเจ้า
เหมือนที่เรา ตั้งใจเลยมันก็
เจ้าชอบเจ้าบ่ผิดหวังเนาะที่มานี่นะออกบ้านตั้งแต่ตี 4อะเจ้า
ตี 4คุ้มค่าเลยตื่นตีสี่
คุ้มค่าเนาะ <laughs> เจ้าโอเคมาก
<laughs> โอเค เรามาติดตามวันตัดไหมเป็นได้แล้วก็ส่ง1 เดือนเป็นได้เนาะครับ